เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ทักษาพารวยของอาจารย์ลักษณ์จะมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้าง เชิญดูได้เลยค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 30 ธันวาก็ตรงกับเสาร์ดามสามค่ำเดือน 1 หน้าปีเถาะเพราะฉะนั้นในเลขทักษาค่ะ ตัวเด่นที่เป็นเลขเงินนะเลขเงินเนี่ยก็จะเป็นเลข 6 กับเลข 4 ค่ะ ส่วนเลขที่เป็นโชคลาภของทักษาในครั้งนี้ก็จะเป็นเลข 3 กับเลข 8 แล้วเลขที่มีอิทธิพลนะคะเลขเขาเรียกว่าเลขอิทธิพลก็จะเป็นเลข 2 กับเลข 1 อันนี้ก็จะเป็นตัวเด่นๆนะ ซึ่งตรงนี้ค่ะ เวลาจับคู่นะคะอาจารย์ลักษณ์ก็จะเอามาทำเป็นตารางทักษะก็คือเด่น 6 กับ 4 3 8 แล้วก็ 2 1 นี่เวลาเราจะประจับคู่กันน่ะนะคะ ก็จะมี 6 2 6 1 6 3 6 4 3 4 8 4 2 4 แล้วก็มี 18 นะคะสำหรับมี 13 2 1 แล้วก็ 32 แต่ว่าไอ้ตัวเลขที่จะเน้นเอามาเป็นตัวเจาะนะ ตัวเจาะจะมี 63 64 84 18 แล้วก็ 32 อันนี้เรียกว่าเป็นตัวเจาะที่อาจารย์ลักษณ์เจาะไว้ แล้วก็เป็นที่คาดว่าจะต้องมา อย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ข้างหน้านะคะเราก็จะมาพบกันใหม่กับทักษาพารวยสำหรับท่านที่ชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ อย่าลืมกดแชร์ให้นะ อาจารย์ลักษณ์ก็ขอให้ทุกท่านค่ะ ร่ำรวยรับทรัพย์รับโชค มีเงินมีทอง สวัสดีค่ะ